มาทางไหน
เร็วเร็วสี่สิบวิแล้วเร็วเร็ว้
โอ
เร็ว
เร็ว ไหน
อันนี้กล้วยเขียวยังไม่ได้
เออแก้เลยแก้เลยหนูต้องให้ครบ
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูยิ้มหนูแย้มนะคะจะมาเขี่ยห่วงไว้ รอบกล้วยค่ะ
นี่เลยนะคะ
เฮียห่วง
อุปกรณ์แม่ปุ๋ยจัดวางเรียบร้อยแล้วซึ่งเราจะเล่นกันสี่คนเลยนะคะ
มีตัวแถมด้วยนะ มีตัวแถมด้วยนะนั่นไง
ไหนคะตัวแถม
สองตัว
อ่านไป
จ้าเอ๋
เอโอ
มาเป็นกำลังใจให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะซีซี่กับเลมอนวิธีการเล่นนะคะ แม่ปุ๋ยนะคะจะมีกรวยวางตามจุดต่างๆให้นะคะให้หนูยิ้มกับหนูแย้มให้ทุกคนนะคะใช้ไม้เขี่ยห่วงวนรอบกรวยไปจนสุดตรงนู้นเลยหนูยิ้มจะต้องใช้ไม้เขี่ยห่วงทั้งสองอันวนรอบกรวยไปในแนวเดียวกันนะคะทั้งหมดพร้อมหรือยังคะ
เตรียมตัว
เร
เริ่มิ่
มจับเวลานะ
ดึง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 
ห้ามเกินหนึ่งนาทีนะ
อ่าต้องคิดวางแผน
นี่ มาแล้ว
เร็วหนูยิ้มสู้สู้หนูยิ้มวนทางไหนก็ได้เร็ว
เร็วเร็ว
มันวนอีกทีได้ไหม
เร็ว
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
และ
ก็มันต้องไปทางเดียวกัน
ไม่คือ
ไม่มันสามารถวนมามันสามารถวน
คือ
ใช่
เออกลวยอื่นกลวยอื่นก็ต้องเออ
กล้วยไหน
กลวยนี้ก็คือวนทางไหนก็ได้เร็วเร็ว
อืม
เอาเร็ว เออนั่นแหละ
เอานะ
เร็ว
เห็นไหมมันอ้อมไปตรงนู้นแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวมันจะไกลเห็นไหม
เร็วเร็วเร็ว เออ
เห็นไหมมันไกล
แล้วก็ทำทางให้มัน
แล้ว
อ่ะอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็โดดไปโดดไปดื้อ
อ้าว หนีเอาแล้วนะ
แล้วก็วนเข้าไปนะไม่งั้นมันจะไม่ได้
เอาแล้ววางแผนเองเลยนะเห็นง่ายๆอย่างนี้เราต้องวางแผนนะ เอาแล้ว ยิ้มทำเวลาหน่อยเร็วเร็ววนแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เหลืออีกสามสิบวิ
อ้าวเหลืออีกสามสิบวิ
เร็วหนูยิ้มเร็วเร็วใช้สองมือเร็วเร็ว
เอาแล้ว
เร็ว
เร็วเห็นไหม
ได้เร็ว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 เออ
เห็นไหม เหลือกล้วยไหนบ้างคะที่ยังไม่ได้วน
เร็วเร็วเร็วสองอันเร็ว ยี่สิบห้าวิ
เหลือกล้วยไหนบ้างที่ยังไม่ได้วน
สองอันเองโดดไป
เร็วกระโดดไปเลยสิทำไมต้องเอาใกล้ๆ
เร็วสิบแปดสิบเจ็ด หก
แล้ว
สิบห้าเร็วยิ้มเร็วสิบสามสอง สิบ
เร็ว
เก้าแปดเจ็ด
ยิ้มเร็ว
หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมด
เย้
โอ้โหเกือบไม่ทัน
พอดีเป๊ะ
เมื่อกี้หนูยิ้มสามารถวนตรงนี้ก็ได้นะไม่ใช่วนอ้อมอย่างนี้ก็ได้วนอ้อมมันก็จะเสียเวลา
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูคลิปตัวเองนะตัวเองจะรู้อุ้ยทำไมฉันไม่วนอีกอีกด้านเอออีกอีกทางหนึ่ง ต่อไปหนูแย้มนะคะพ่อบอมให้สัญญาณหน่อย
หนึ่งสองเริ่ม
โอ้โหมาไกลซะด้วย
เร็วหนูแย้มเร็ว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  เร็วหนูแย้ม
ห่วงสองอันต้องวนเหมือนกันนะ มาทางไหน
เร็วเร็วสี่สิบวิแล้วเร็วเร็ว้
โอ
เร็ว
เร็ว อันไหน
เร็วสามสิบกว่าวิ
เร็ว
โอ้ย
เหลืออันไหนมันยังไม่ได้วน
ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วสามสิบวิแล้ว
เอาแล้ว
โอ้โหหมุนตัวหมุนเลย
หมุนตัวหมุนเลยอ่ะ
เร็วเออดูซีซี่มองด้วย ซีซี่มองซีซี่มองเร็วยี่สิบวิ
จริงๆไม่ได้นะหนูแย้ม เร็ว
เอาซีซี่มองตาม
จีจี้มองจีจี้มอง
หมดเวลา
เย้ เหลือสิบวิ ต่อไป
ยิบ
พ่อบอมนะคะ หนูยิ้มให้สัญญาณพ่อบอมหน่อย
อ่ะ
สองสามเริ่ม
ไปพ่อบอม เอาละพ่อบอม
มีเด็กมองตาม
โอ้โหโอ้ยพ่อบอมทำกล้วยพ่อบอมจะต่อกล้วยขึ้นเอาแล้ว ทำไง ทำกล้วยหล่น หนูยิ้มผ่านไปกี่วิแล้ว
เหลืออีกสามสิบวิ
อุ้ยเหลืออีกสามสิบวิ โอ้
มีเด็กมองตามหัวด้วย
เดี๋ยวจะหลับตา
หลับตา พ่อบอมหลับตา เดี๋ยวดูสิ
เย้
เย้ เหลือเท่าไหร่คะ สี่วิดูแย้มยังนำอยู่นะต่อไปแม่ปุ๋ยบ้างค่ะพร้อมนะคะ
ตอนนี้แม่ปุ๋ย
สองสาม เริ่ม
ดิวดิวดิว ไหนแม่ปุ๋ยเร็วแม่ปุ๋ยเร็ว ระวังนะเร็วพลาดได้นะ เอา เอาไอ้เขียวนั่นนะไม่เห็นหมุนเลย
ไหน
อันนี้กล้วยเขียวยังไม่ได้หมุน
เออแก้เลยแก้เลยหมุนให้ครบ
กล้วยเขียวยังไม่ได้หมุนเหรอลืม
เออ
มาแล้วตายแล้ว
เออ
เป๋เลย
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง เย
เย้
้
โอ้
ว้า
ย
ว
แม่ปุ๋ย เร็วสุดชนะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะเล่นนะคะแม่ปุ๋ยก็มีอุปกรณ์เป็นไม้นะคะเป็นไม้แท่งๆแบบนี้ค่ะแล้วก็กรวยนะคะใครมีกรวยยังไงก็
ไม้ธรรมดา ด้วย ถ้าไม่มีก็คือขวดน้ำก็ได้นะ
มาเล่นได้เลยใช่ค่ะนี่แล้วก็ห่วงเป็นวงกลมนะคะแบบนี้เลยลองไปเล่นกันดูนะคะสนุกสนานมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เมียวเมียวห้องห้อง
อ่ะ